สวัสดีค่ะ พบหลวงพ่อต่อแถวรอกดเงิน หนึ่งหมื่น บอกสงสารคนที่ยังไม่ได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่จังหวัดนครสวรรค์บรรยากาศการกดเงินผ่านธนาคารของรัฐ เพื่อรับเงินโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สาม ปรากฏว่าบรรยากาศทั่วไปตามธนาคารพบว่าประชาชนเดินทางมากดเงิน แต่เช้าแน่นทุกธนาคารจนล้นออกมาบนถนน ซึ่งก็มีทั้งกดเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม และถอนเงินสดผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ซึ่งมารับบัตรคิวแต่เช้าวันละ ห้าร้อย คน ส่วนบรรยากาศที่ธนาคารออมสินสาขาโกรกพระปรากฏว่าช่วงเช้ามีประชาชนมากดบัตรคิว ใช้บริการผ่านเคาน์เตอร์กว่า หกร้อย คน ทำให้เจ้าหน้าที่ธนาคารต้องออกมาจัดระเบียบการให้บริการใหม่เพื่อบริการประชาชนที่มาเบิกเงิน กดเงินและประชาชนทั่วไป ด้านนางนพวรรณ สอนประสิทธิ์ ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาอำเภอโกรกพระ เปิดเผยว่าในแต่ละวันจะมีประชาชนมาใช้บริการวันละ สองร้อยถึงสามร้อย คน แต่ว่าวันนี้ประชาชนรับบัตรคิวกว่า หกร้อย คนแล้ว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ปรับแผนการใช้บริการให้ทัน ซึ่งมีทั้งสมหวังและผิดหวังโดยเฉพาะประชาชน ที่ไม่ได้ผูกบัตรกับระบบพร้อมเพย์ต้องรอเงินในเดือนถัดไป ส่วนใหญ่คือผู้สูงอายุและผู้พิการที่มีจำนวนพอๆกัน มาปรับสมุดมาเบิกเงิน ส่วนใหญ่มาเข้าบัญชีเกือบทั้งหมด ซึ่งธนาคารจะช่วยตรวจสอบและแนะนำให้สรุปส่วนใหญ่เงินเข้าปกติ ในขณะที่ประชาชนกำลังเข้าแถวเพื่อเบิกเงินอยู่ จู่ๆมีพระสงฆ์ในจังหวัดนครสวรรค์หนึ่งรูป เดินทางมาเข้าแถวเพื่อเบิกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทด้วย พร้อมบอกว่าสงสารประชาชนที่ยังไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น ขอบคุณมุมข่าวค่ะ